ในตาที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นตาของฝ่ายขาวเดินนะครับในตานี้ ท่านอาจารย์หนูทองนะครับนำเรือจากจอห้ามากอห้านะครับ จับกินเบี้ยจุดอ่อนของฝ่ายดำนะครับ อาจารย์แดงลอยเบี้ยนะครับ ไปฉอสี่เพื่อที่จะหงายนะครับ อาจารย์หนูทองใช้เบี้ยชอช้างสามกินขึ้นมา หงายนะครับ อาจารย์หนูทองเดินเรือนะครับมาที่ฉอหนึ่งผูกเบี้ย อาจารย์แดงเดินโคนไปที่ชอช้างหก อาจารย์หนูทองนำเรือมาที่ฉอสามนะครับฉอชิงสาม ไล่กินเบี้ยหงาย ในตานี้นะครับเบี้ยหงายดูเหมือนว่าจะหนีค่อนข้างลำบากถ้าหากว่าเบี้ยหงายกินเบี้ยริมนะครับ ก็จะถูกเรือมาจับกินอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์แดงขอนแก่นจึงตัดสินใจถอยเบี้ยหงายมากินเบี้ยในนะครับ อาจารย์หนูทองใช้เรือกินรุก อาจารย์แดงใช้โคนนะครับขึ้นไปปิดพร้อมไล่เรือ อาจารย์หนูทองนะครับหลบเรือไปที่ฉอสอง อาจารย์แดงนำเรือจากยอแปดนะครับมาที่ชอแปดเตรียมออกคลอง อาจารย์หนูทองนะครับ กินเบี้ยกอหก อาจารย์แดงนะครับนำเรือไปที่ชอช้างสี่ จับกินเบี้ย ยอสี่ อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้าขึ้นมาขอสี่โจมตีโคน ในตานี้นะครับอาจารย์แดง เดินโคนนะครับขึ้นตรงๆ อาจารย์หนูทองโดดม้ามาตีรุกนะครับ ที่งอห้า นะครับตานี้ ในตานี้นะครับอาจารย์แดงตัดสินใจหลบขุนนะครับขึ้นไปกลางกระดานนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้ามาไล่เรือ แต้มนี้สวยนะครับ อาจารย์แดงนะครับหลบเรือขึ้นไปคอเจ็ด อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้ามาคอหกตีรุก จะกินโคนของหมากดำฟรีนะครับ ในตานี้ท่านอาจารย์แดงขอนแก่นนะครับตัดสินใจหลบขุนขึ้นไปเลยนะครับ จอสี่ อาจารย์หนูทองกินโคนครับที่คอห้า อาจารย์แดงกินเบี้ยริมนะครับยอสี่ จังหวะนี้ท่านอาจารย์หนูทองนำเรือนะครับมากอสี่ตีรุก แลกเรือนะครับ อาจารย์แดงขอนแก่นหลบขุนขึ้นไปติดเรือ อาจารย์หนูทองนะครับแลกเรือ อาจารย์แดงกินเรือที่ฉอฉิงสองครับ อาจารย์หนูทองกินเบี้ยริมยอห้า อาจารย์แดงนะครับเดินขุนมาที่ชอช้างสาม อาจารย์หนูทองเดินเบี้ยขอไข่สามขึ้นมาขอไข่สี่ อาจารย์แดงเดินขุนมาติดกินเรือครับ อาจารย์หนูทองนะครับ ดึงเรือมาที่สุดกระดานเลยนะครับ ยอแปด ในตานี้อาจารย์แดงเดินโคนนะครับ ขึ้นไปฉอสี่ เตรียมนำเบี้ยขึ้นไปหงายนะครับ อาจารย์หนูทองค่อยๆลำเลียงเม็ดขึ้นมางอสี่นะครับ เมื่อถึงตำแหน่งนี้นะครับ ท่านอาจารย์แดงขอนแก่นจึงยอมแพ้ไปนะครับ เป็นอาจารย์หนูทองฝ่ายขาวตัวหมากสีแดงนะครับ เป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ไป หวังว่าเกมนี้นะครับจะทำให้พี่ๆน้องๆ ผู้มีใจรักในกีฬาหมากรุกไทยทุกท่าน ได้รับความสนุกสนานและได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ครูพงษ์ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับ คือท่านอาจารย์หนูทองและท่านอาจารย์แดงขอนแก่นนะครับ ที่ท่านได้เล่นหมากรุกไทยนะครับ ในเกมที่ยอดเยี่ยมไว้เป็นมรดกให้กับพวกเรารุ่นหลังได้มาศึกษากันนะครับ และได้พัฒนาต่อยอดฝีมือ เพื่อที่จะเก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ ครูพงษ์ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ Channel YouTube เซียนเหนือเซียน และก็ติดตามทางเพจ Facebook ของครูพงษ์นะครับ เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์นะครับ ไว้ติดตามคลิปของครูพงษ์ได้นะครับ ทาง Channel YouTube เซียนเหนือเซียน ครูพงษ์จะมาอธิบายบรรยายเกมให้กับทุกท่านได้รับชม ด้วยความสุขความสนุกสนานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ